อันนี้ขนมจีนมาดามนะคะ มาดามต้มขนมจีนเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม อร่อยมากเพื่อนๆ อร่อยยิ่งกว่า อร่อยยิ่งกว่านะคะ ต้องมีจานรองอย่างนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่ามาดามไม่มีมาดามมีจานรองนะครับ อืม ร้อน ร้อน อืม มาดามต้มเส้นเละเกินไปวันนี้ ต้มเส้นเละเกินไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ มาดามครีมเองค่ะเพื่อนๆนะคะ Guten Morgen นะคะ เช้านี้ที่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้นะคะ มาดามตื่นแต่เช้าเลย มาดามตื่นแต่เช้านะคะ วันนี้มาดามทำอะไรคะเพื่อนๆ มาดามทำอะไรคะ จะทำแกงเขียวหวานค่ะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่า ใครใส่แกงเขียวหวานบ้างนะคะ แกงเขียวหวานที่บ้านเพื่อนๆใส่อะไรกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะ มาดามก็ใส่พริกแกงลงไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นพริกแกงสำเร็จรูปเนาะนะคะ แล้วก็มาดามก็ใส่ปั่นพริกเข้าไปเพิ่มนะคะ เพื่อนๆเนาะ แล้วมาดามก็ผัดกับหัวกะทิแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ ซึ่งมาดามจะกินกับขนมจีน อยากกินอะไรเผ็ดๆนะคะ เพื่อนๆ อยากกินอะไรเผ็ดๆนะคะ แล้วก็กับมาดามก็ต้องดื่มกาแฟค่ะนะคะ ดื่มกาแฟค่ะ นี่คือตอนเช้าเป็นกาแฟดำเล็กๆนะคะ เพราะว่า ติดแต่เพื่อนๆถ้าใครไม่ได้ดื่มกาแฟเป็นยังไงบ้าง มาดามถ้าไม่ได้ดื่มกาแฟนะ บุญบาป บาปบุญไม่มีแรงนะคะ ขอดื่มกาแฟก่อนนะคะ อืม โอเค แล้วเราก็อุ๊ย ขมนะคะ อ่า มาดามทานกาแฟของเพื่อนๆถามว่าอีมาดามหล่อนทานกาแฟยี่ห้ออะไรอะนะคะ พูดไปหลายครั้งมาก พูดไปหลายครั้งแล้วนะคะเพื่อนๆ พูดเยอะที่สุดนะคะ พูดเยอะที่สุดนะคะ มาดามทานกาแฟของ ของของของ Nespresso นะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ Nespresso นะคะ แล้วก็ต้องมีเครื่องของเขาด้วยเนาะ เห็นไหมนะคะ เป็นยี่ห้อนี้ โอ้ย Nespresso สามสีนะคะ เห็นไหมมีสามสี สีชมพู นะคะ สีชมพู สีม่วงนะคะ สี เหลืองนะคะ หรือสีน้ำตาลเข้มเนาะ โอ้ย กาแฟหรอ มันก็จะเป็นแคปซูลนะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแคปซูลอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาไปใส่เครื่องชงกาแฟเอาเนาะนะคะ โอเค นะคะ เดือดแล้วนะคะ มาดามก็จะใส่เนื้อนะคะ ซึ่งถ้าใครเป็นมาดามเอาไปตุ๋นแล้วนะ เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ เป็นหางงัวนะคะ เป็นหางงัวเนาะ มาดามก็ใส่ลงไปเลย ซึ่งมาดามเอา ต้มไว้แล้วนะคะ เห็นไหมก็จะมีคอลลาเจนอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ เห็นไหม เห็นไหมง่ายๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ ซึ่ง ซึ่งปกติเนี่ยมาดามก็ เลิกกินเนื้อไปสักพักนึงแล้วแต่ว่าพอมาทำอาหารเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็ขอว่ามาดามทำเนื้อหน่อยสิเราก็ต้องทำเพื่อนๆโอ้ตายแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเคค่ะนะคะเห็นไหม ซึ่ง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 มาดามก็จะใส่กะทิลงไปเพิ่มนะคะ โอ้ตายแล้วอันนี้แกงอะไรแกงทำไมแบบปังๆอย่างนี้นะคะเห็นไหม ปังเวอร์มากนะคะเพื่อนๆนะคะใส่กะทิลงไปเพิ่มเลยค่ะนะคะ จะเห็นได้ว่ามามาดามไม่ได้ใส่น้ำอะไรเลยนะคะใส่แค่กะทิอย่างเดียวนะคะ ก็จะเพิ่มความชุ่มฉ่ำนะคะหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดามก็จะใส่อันนี้เป็น เป็นลูกฟักนะคะเป็นลูกฟักเนาะนะคะนะคะก็จะใส่ลงไปนิดนึงนะเพื่อเพิ่มกากใยนิดนึงนะคะเห็นไหม สีสวยไหมสีสวยเนาะ ตายแล้วสีสวยมากนะคะ ยังไงนะคะเดี๋ยวมาดามก็จะนะคะ ใส่กะทิลงไปเพิ่มนะคะใส่ให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ตัว ตัวแกงเดือดนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะปรุงรสง่ายๆนะคะมาดามก็จะใส่แค่ น้ำปลานะคะน้ำปลานะคะแล้วก็ใส่แค่น้ำปลานะคะเพื่อนๆแล้วก็จะใส่ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะแล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวคนแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆบอกขอคนให้ดูหน่อยนะคะเห็นไหม โอ้โอ้ looking best นะคะสีสวยมาก โอเคนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวมาดามทิ้งให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะรอให้ผักสุกนิดนึงนะคะเราต้องคนให้ถึงก้นเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะรอให้ หลังจากนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอให้นางเดือดแป๊บหนึ่งนะคะให้ตัวแกงเราเดือดแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นแล้วนะคะ มาดามก็จะมาปรุงรสนะคะ ร้อยกรัมนะคะให้แคลอรี่แค่สองร้อยสามสิบหกแคลอรี่เท่านั้นเองนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์นี้มาจากฟินแลนด์เนาะนะคะเวลาทำกับข้าวมาดามก็จะใส่สาหร่ายความหวานตัวนี้ลงไปเนาะนะคะเพื่อนๆนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะมาดามใส่สักสองช้อนนะแทนน้ำตาลนะคะนางจะเหมือนน้ำตาลเลยนะคะถ้าจะให้ดูนางก็จะเหมือนน้ำตาลเลยนะคะหนึ่งนะคะ สองแล้วมาดามก็ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะใส่ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวรอให้เดือดสักพักนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันซึ่ง ซึ่งแกงเขียวหวานของมาดามเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเนื้อมาดามก็ตุ๋นไว้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารอให้ผักสุกกันเดี๋ยวรอขนมจีนสุกค่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวกับมาดามกันนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะว่าอันนี้ขนมจีนมาดามนะคะ มาดามต้มขนมจีนเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ต่างประเทศก็มีขนมจีนนะคะ ซึ่ง ซึ่งมาดามก็อยู่ในช่วงลดความอ้วนนะคะ ยังไงก็ขอทานขนมจีนแต่มื้อเช้าไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะนะคะ ซึ่งมาดามขอตักเลยนะคะ ตักหางวัวขึ้นมานะคะ Oh my goodness Oh my goodness นะคะ Oh my god นะคะ นะคะ ราดน้ำเฉมๆนะคะ ราดน้ำเฉมๆค่ะนะคะ หนึ่ง สอง สาม ชอบน้ำเยอะๆหรือน้ำน้อยๆเพื่อนๆเวลากินขนมจีนชอบน้ำเยอะๆหรือน้ำน้อยๆ มาดามชอบน้ำคุกคิกนะ เยอะไปก็ไม่ชอบนะ โอเคนะคะ ขอผักหน่อย ขอผักหน่อย ขอผักหน่อยนะคะ ขอผักนิดๆนะคะ โอเคนะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้มาดามก็ไดเอทมาดามใช้สูตรหลักที่แบบว่ากินหนึ่งวันนะคะ กินหนึ่งมื้อนะ จะกินอะไรก็ได้ จะกินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็ลดตอนเย็นเอาเนาะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ มันร้อน เดี๋ยวขอจานรองแป๊บนึง มันร้อน มันร้อนยิ่งกว่า โอเคนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า เห็นไหม เห็นไหม ได้แล้วนะ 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 เห็นไหมขนมจีนมาดาม เก๋ๆนะคะ ยังไงเดี๋ยว เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง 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 วาง โอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดามขอชิมเลยนะ มาดามจะต้องชิมเลยนะ ต้องชิมเลยนะ แกงเขียวหวานตอนเช้าที่เยอรมันนะ ตายแล้ว ดูสิ ดูสิ ตายแล้วบุญบาป บุญและบาป บาปและบุญนะคะ น้ำไม่ค่อยมีเลย แห้งๆไปแล้ว แห้งๆไปแล้ว เดี๋ยวขอชิมก่อน เดี๋ยวขอชิมก่อน อืม อุ๊ย อร่อย อืม อร่อยมาก เดี๋ยวขอน้ำเพิ่มก่อนนะคะ เทอย่างนี้เลยนะคะ เราทานอยู่บ้านเราเองไม่เป็นไรเนาะนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดามขอชิมเลย มาดามใส่หมูยอลงไปด้วยนะ เอาไปลวกก่อนนะคะ หมูยอนะคะ เป่าก่อนนะคะ เป่าก่อน เป่าก่อน อืม อร่อย อืม อร่อยมากเพื่อนๆ อร่อยยิ่งกว่า อร่อยยิ่งกว่านะคะ ต้องมีจานรองอย่างนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่ามาดามไม่มีมาดามไม่จานรองนะครับ อืมร้อน ร้อนอืม มาดามต้มเส้นเละเกินไปวันนี้ ต้มเส้นเละเกินไปนะคะ แต่ไม่เป็นไรใช้ได้อยู่นะคะ ต้องชิมเนื้อ ต้องชิมเนื้อให้เพื่อนๆดูเห็นไหม เห็นไหม โอ๊ยตายแล้วเห็นไหมเนื้อยุ่ย เนื้อยุ่ย เนื้อยุ่ย อืม คือเนื้อยุ่ยยุ่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ โอเคได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วเห็นไหม ได้ไหม เห็นไหม เห็นไหม โอเค เดี๋ยวก็ชิมเลยนะคะ รสไม่เผ็ดมากนะคะ ซึ่งมันปกติมาดามจะทำเผ็ดเนาะ รสไม่เผ็ดมาก อร่อย อืม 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 อร่อย อร่อย อีกหนึ่งคำ อีกหนึ่งคำ จะไปละ จะไปละ อีกหนึ่งคำ อืม อืม ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปทานข้าวต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ